สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการ ZINSANO Unboxing สำหรับเครื่องฉีดน้ำที่ผมนำมาแกะกล่องวันนี้นะครับ คือเครื่อง FA0903 นะครับ จัดอยู่ในหมู่ Family Class นะครับสำหรับการใช้งานในครัวเรือนที่ไม่หนักมากนะครับ เช่นการล้างพื้น ล้างผนัง ล้างเฟอร์นิเจอร์เล็กๆนะครับ หรือว่ารถขนาดเล็ก สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ รับประกัน 1 ปีเต็มครับ สำหรับสเปคนะครับ มอเตอร์มีขนาด 1,200 วัตต์ ทำแรงดันได้สูงสุด 90 บาร์ ระบบการทำงานนะครับ เป็นระบบ Total Stop ครับ ความดังของเสียงนะครับ 86 เดซิเบล น้ำหนักอยู่ที่ 4.2 กิโลกรัม ต่อไปเรามาดูของภายในกล่องนะครับ สำหรับอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ประกอบด้วย ตัวเครื่อง ล้อ ชุดล้อหน้า ปืนสั้น ก้านต่อขยาย ก้านหัวฉีดแบบปรับองศาได้ สายฉีดยาว 5 เมตร ข้อต่อเร็วตัวผู้ใส พร้อมฟิลเตอร์ ข้อต่อเร็วสวมสายยาง ใบรับประกันสินค้า คู่มือการใช้งาน พร้อมเข็มทำความสะอาดปลายปืน การประกอบเครื่องนะครับ ขั้นแรกเรามาประกอบล้อนะครับ จากนั้นประกอบล้อหน้าครับ ต่อไปเรามาดูปืนนะครับ อันดับแรกปืนนะครับ มีระบบ safety นะครับ ป้องกันการลั่นโดยไม่ตั้งใจ การประกอบปืนนะครับ อันดับแรก ให้เราต่อก้านข้อต่อขยายนะครับ เราใส่ลงไปแล้วบิดนะครับ แล้วล็อกให้แน่น จากนั้นนะครับ นำก้านหัวฉีดนะครับ ประกอบ เข้าไปนะครับ กดนะครับแล้วบิด การประกอบข้อต่อสวมสายยางนะครับอันดับแรกให้เราขันออก นะครับ อย่างนี้นะครับนำตัวนี้เสียบ จากนั้นสวมเข้ากับสายยางครับ และขัน ขันให้แน่นนะครับ ทดสอบดึงนะครับว่าไม่หลุด ต่อไปเรามาดูการประกอบการใช้งานตัวเครื่องนะครับอันดับแรกให้เราใส่ ข้อต่อเร็วตัวผู้นะครับ เข้าที่ข้างหลังเครื่อง ขันให้แน่นนะครับ จากนั้นนำข้อต่อสวมสายยางนะครับ สวมเข้าไป ครับ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าล็อกแน่นนะครับ ต่อไปนะครับประกอบสายฉีดนะครับนำด้านที่มีเกลียวนะครับประกอบเข้ากับตัวเครื่อง ขันให้แน่นครับ จากนั้นนำด้านข้อต่อสวมเร็วนะครับประกอบเข้ากับตัวปืนนะครับกด เสียบลงไปนะครับแล้วปล่อย ตรวจสอบว่าล็อกแน่นนะครับ การใช้งานนะครับอันดับแรกให้เราเสียบปลั๊กนะครับเปิดน้ำเพื่อให้น้ำเข้าสู่สายยางครับผมจากนั้น ให้เรากดไกปืนครับ เพื่อให้น้ำเข้าสู่ระบบทั้งหมด พอน้ำไหลนิ่งแล้วนะครับปิดนะครับ นั้นต่อ ประกอบปืนพร้อมใช้งานนะครับ จากนั้นเปิดสวิตช์นะครับ แล้วเริ่มใช้งานได้เลย หากเราต้องการเลิกใช้งานนะครับให้เราปิดสวิตช์ จากนั้นนะครับปิดน้ำ ถอดสายยางออกนะครับ เปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกดไกปืนอีกครั้ง เพื่อไล่น้ำออกจากสายฉีดครับ พอน้ำไหลหมดแล้วให้เราปิดสวิตช์ครับ และกดไกปืนครับเพื่อไล่แรงดันออกจากระบบ จากนั้นเก็บปืนนะครับ สำหรับข้อควรระวังนะครับห้ามนำเครื่องฉีดน้ำนะครับไปฉีดใส่ บุคคลหรือสัตว์เลี้ยงนะครับเพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ สำหรับเข็มทำความสะอาดปลายปืนนะครับใช้ในกรณีที่หัวฉีดเกิดการอุดตันนะครับ ให้เรา ทำการ เสียบนะครับลงไปที่ ไป นะครับ แล้วค้างไว้นะครับจากนั้น นำไปทำความสะอาดนะครับหลังจากนั้นให้เรา ถอดออกนะครับถ้าเราส่องดูครับ ว่ามีสิ่งแปลกปลอมเหลืออยู่หรือเปล่า ถ้าหมดแล้วให้เรานำไปใช้งานได้ต่อเลยนะครับ สำหรับคู่มือนะครับ ให้เราศึกษาคู่มือก่อนการใช้งานครั้งแรกนะครับเพราะว่าจะมีข้อแนะนำต่างๆที่เราควรรู้ก่อนการใช้งานนะครับ สำหรับใบรับประกันสินค้านะครับให้ลูกค้ากรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับและส่งมาหาเราตามที่อยู่นี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรือว่ามีปัญหาต้องการคำแนะนำนะครับสามารถติดต่อเราได้ทางเพจ Facebook ทาง LINE หรือโทรหาเราที่เบอร์โทร 02 888 2777